เกิดมี รัก ครั้งแรก หัวใจ แทบแตกกระเจิง หัวใจ ผมมุ่ง ยุ่งเหยิง ซ่อนผู้ได้เธอ ไม่ทาง หัวใจของผม มีแต่นวลน้องแอบรักการตอง แก้วตา
สิบนิ้วพนมก้มลงกราบ ให้คนดูแล้วเจ้าภาพจงเจริญ ลิเกมันโต น้อมคำนับ อวยพรเจ้าภาพคืนนี้ ให้ท่านสุขขัง สุขี ให้เป็นเศรษฐีสุขัง
มึงล่ะ
เอ้ย เอาแฟนหมด
ให้ท่านสมบูรณ์พูนสมบัติฐานะอำนาจยืนนาน
ไฟช็อต
มึงเข้าไประวังพ่อมึงให้ดีไอ้มอน
นี่ไอ้สมตุ๋ยทุกวันสมตุ๋ย
ฮะ โอ้โห ตังในค่าเลยเนี่ยสมตุ๋ยเนี่ย
เอาชื่อเนี้ยเหมาะกันเองแล้ว
อ้าวว่าไง
ฉันไอ้โตคนนี้แอบรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อก้านตอง
มอนรับเงินด้วย
สาวในหมู่บ้านแห่งนี้สวยที่สุดแล้วแม่ผู้หญิงคนนี้อยู่ในหัวใจของฉันให้โตทุกวันไม่ว่าจะทำงานเช้าเย็นนึกถึงหน้าน้องก้านตองตลอดเวลา
นี่
คนเราเขาว่าเรามีความรักอะโลกจะเป็นสีชมพูหมดเลยรู้ไหม เรื่องจริงนะ
ทำไมนะหลงรักก้านตองอยู่
ใช่ก้านตองเนี่ยแฟนของฉันเอง
นี่ฉันขอเตือนไว้อย่างหนึ่งเลย
แกจะเตือนอะไรฉันวะ
โอ้โหแกรู้ไหมเนี่ยว่าการตองมีคนแอบชอบอยู่ตั้งเยอะไอ้สันติอย่างเงี้ยเห็นไหมก็หลงรักการตองอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยแต่ก้านตองเขาเป็นแฟนกูเขารักกูคนเดียวเนี่ยวันนี้กูจะไปหาก้านตองจะไปบอกความจะให้รู้เลยว่าตอนนี้ฉันในโตเนี่ย มีก้านตองเป็นคนเดียวและรักหวังแต่งงานด้วย
โอ้โหนี่แล้วจะรอช้าอยู่ทำไมรีบไปหาก้านตองก่อนเลย
โอ้ความรัก ปากอุรา ปากอุรา ไอ้โต จะไปหา น้องคนโก จะ ตองเรา
ไม่หาตอง
ชา ชม